วันนี้ป้านายจะมาทำกล้วยบวชชีนะคะ ที่ป้านายก็เตรียมเอากล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าได้มาจากสวนเพื่อนนะคุณสุชาลิสาให้มา แล้วก็เขาก็มีน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ แล้วก็มี มีน้ำตาล น้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยค่ะ ก็จะมีเกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่า เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นายก็ตั้งหม้อให้มันร้อนพอสมควรก็ใส่น้ำไปนิดหน่อย แล้วก็ใช้กะทิอัมพวา หรือกะทิชาวเกาะอะไรก็ได้ค่ะ เอากะทิใส่ลงไป ตั้งไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปให้กะทิแตกมันนะคะ ระหว่างเคี่ยวกะทิเราก็เอาน้ำตาลนี่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนี่จะหอมหวาน ก็ใส่ไม่ค่อยเยอะเพราะกล้วยก็หวานอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย เพราะว่ากะทินี่นะ ถ้าเราใส่เกลือไปนะ มันจะกลมกล่อมค่ะ ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะจืดๆ นี่ก็มีเทคนิค อันนี้ อันนี้นะ น้ำตาลทรายแดงนี่เราใส่เพื่ออะไรไหม ใส่เพื่อให้มันเรียกว่าหวานเย็นนะคะ ใส่เป็นหวาน หวานชื่นใจ หวานเย็นเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงอะนะ แต่ว่าน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาล น้ำตาลแท้ น้ำตาลโตนดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากล้วยใส่ลงไปเนี่ย น้ำเริ่มเดือดแล้วนะ กล้วยใส่ลงไป ช่วงนี้ป้านายสบายดี ป้านายก็เลยทำโน่นทำนี่อยากกินช่วง ช่วงก่อนป้านายไม่ค่อยสบาย ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก ลูกแมวที่บ้านเขาป่วย <laughs> ป้านายก็เลยเครียดตาม พาน้องเขาไปหาหมอ แล้วก็ป่วยไปด้วย ตอนนี้น้องเขาดีขึ้นสบายดีละ ก็ไหนๆคุยเรื่องน้องแมวป่วยเนาะ ระหว่างเรารอให้อันนี้เขาเดือด น้องแมวป้านายตัวขาวๆชื่อบัวขาวนะคะ เดี๋ยวสักวันจะเอามาทำคลิป น้องบัวขาวอ่ะ เก็บได้มาจาก อ๋อคนอื่นเขาทิ้งค่ะแล้วเขาในหมู่บ้านเขาก็ประกาศว่า มีน้องแมว นะใครเป็นเจ้าของมาเอาไปด่วนก็ไม่มีใครไปเอาป้านายก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นนะ ขอ ค่ะเนี่ยคุยถึงน้องบัวขาวเนี่ย บัวขาวหันหน้ามาหน่อยสิครับ เนี่ยน้องบัวขาวแมวป้านาย ป้านายก็เลยรับเขามาขอเอามาเลี้ยงทีเนี้ย เกือบสองปีแล้วค่ะเดือนเมษาก็ครบสองปี ดูแลน้องแล้วทีเนี้ย เราก็เลี้ยงไม่ค่อยเป็นเนาะ เอาอาหารอะไรให้กินกันไปเรื่อย มีทั้งขนมแมวเลีย ขนมอาหารเปียกมั่งแล้วก็มี ที่สำคัญที่ทำให้น้องไม่สบายเป็นโรคไตนี่ก็คือ อาหารอาหารเม็ดค่ะที่ซื้อที่ที่ชั่งเป็นกิโลแบบแบบโนเนมอะนะ อ่าไม่ไปอยากบอกชื่อเขาปรากฏว่า มันเค็มมากเรามาตรวจสอบดูทีหลังอะ อาหารแบบนั้นนะเค็มมาก ทำให้น้องอะเป็นโรคไตแล้วก็ฉี่กระปิดกระปอย ก็พาไปหาหมอ หมอก็สวนฉี่ให้เป็นจนแบบฉี่ออกมาเป็นเลือดนะน่าสงสารนั่นนะเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนนะนายก็เอาไปหาหมอ พอเสร็จเขาก็เอ็กซเรย์ทำอะไรให้ ก็สาเหตุมาจาก ขาดน้ำไม่ค่อยดื่มน้ำก็ไปหาหมอทุกวันค่ะหมอให้สารอาหารให้น้ำให้ยามา นี่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วอ้วนแล้วค่ะเนี่ยกินเก่ง สุกแล้วนะคะ อืม ชิมดูหน่อยสิ อร่อยมากเลยค่ะ เราก็มาตักชิมกันเนาะ ตักเสิร์ฟหนึ่งถ้วยเลยนะ อร่อยมาก อันนี้เราก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องเอากะทิราดหน้าแล้วนะ แค่นี้ก็พอ ถ้าใครชอบมันก็ใส่กะทิเพิ่มอีกนะคะ ก็ มาอร่อยด้วยกัน เนี่ยป้านายทำ มาอร่อยด้วยกันนะคะ <laughs> ขอบคุณที่รับชม และติดตามกด subscribe ป้านาย ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆชมนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าป้านายจะทำอร่อยๆให้ทานอีกนะคะ สวัสดีค่ะ